สวยจริงๆนะ ไอ้เหี้ยใครวะ ใครครับ นั่นจำปาเหรอ จำปาเหรอ ใช่ไหม ใช่จำปาไหม เฮ้ยทุกคนฮะ เป็นไรร้องไห้ทำไม มันร้องไห้อย่างเงี้ย นี่ไงพ่อเห็น ถ้ามีอะไรพี่บอกว่าพี่อยากบอกว่าบอกครอบครัวดีกว่าบอกพ่อแม่เขาปลอบใจเราได้นะ โอเค ก็ สวัสดี FC ทุกท่านอีกครั้งคลิปนี้ต่อจากคลิปเมื่อกี้ที่ผมไปเจอหญิงสาวที่ อ้างตัวว่าเป็นเพื่อนน้องจำปาแล้วก็รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับผม แฝดใหญ่แล้วก็ชายกิจคือนางเนี่ยจะรู้ทุกอย่างเลยผมก็งงว่านางเป็นใครนะ ผมก็ไม่ขอเข้ายุ่งเข้าไป ใกล้นะผมออกมาห่างๆเลยแล้วก็ เดินออกมาเรื่อยๆออกมาตามป่าเนี่ยตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่า ผมมา ที่ไหนแล้วทุกคน ซึ่ง ในป่าจุดนี้อยู่สูงมากมองไปอีกฟากจะเห็นภูเขาอีกฟากที่แบบ เหมือนกับว่าเสมอกันเลยนะเพราะว่าผมอยู่มาบน เหมือนจะเป็นยอดเขานู่นนะยอดเขาเลยโอเค พยายามหาดูว่า ร่องรอยการมาหาของป่าของ ลุงมั่นเนี่ยกับน้องจำปาเนี่ยอยู่นี่หรือเปล่านะ พยายามหาดูอยู่ทุกคนนะ ก็ยังไม่เจอร่องรอยอะไรนะทุกคน เสียงครับปะ โอเคก็ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะฝากด้วยครับผมนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะพี่ๆนะแล้วก็ที่สำคัญ ดูคลิปไม่กดข้ามโฆษณานะ support เราอีกหนึ่งช่องทางทุกคนนะครับผมนะตอนนี้ อยู่ในป่าลึกมากๆพี่ๆดูดิ แล้วก็ ลมเนี่ยเย็นอุ้ยผลอะไรวะ ไม่รู้เป็นผลอะไรทุกคนนะ ห้อยมาตรงลงตรงเลงเยอะมากเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องหลังให้ดูทุกคนนะ ทุกคน ไม่รู้เป็นผลอะไรดูนะห้อยมาเยอะมาก ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะ โอเค เนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มเดินเรื่อยๆแล้วเดิน หานะ พิกัดของ ลุงมั่นกับน้องจำปานะว่าอยู่ตรงไหนทุกคน ผมมองมา ด้านในนี้เหมือนมี ร่องรอยการเดินนะ ใช่ไหมอ่ะเฮ้ย เฮ้ย แคมป์เหรอ พี่ๆ เหมือนผมจะเจอกับแคมป์ที่ ถูกปล่อยร้างไปแล้วพี่ๆนะ สวยมาก แคมป์จริงๆด้วยทุกคน เป็นแคมป์ร้างพี่ๆ นะครับนะ เป็นที่พักเก่านะ ปล่อยร้างไปแล้วทุกคนนะ ดูดิ มี เหมือนเข้ามา พัก ที่นี่ชั่วคราวนะ ถังน้ำนะครับ ครก ตรงนี้เป็นที่พัก ตรงนี้นะ ทำไมเขามาอยู่ ไกลแบบนี้ที่ ลุงมั่นน้องจำปาหรือเปล่าที่เก่าหรือเปล่านะ ช่วงที่ ออกหาน้องจำปาหรือเปล่านะ โอเคทุกคน ก็ดูแล้วผมก็เดานะว่าใช่หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อทุกคน ก็ฝนเนี่ยจะตกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ฟ้ามืดครึ้มมาแล้วทุกคนนะ ฟ้าเนี่ยมืดครึ้มมาแล้ว ฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคน ไปเราเดินทางต่อดีกว่า โหทุกคนฝากไว้นะ ขอให้ผมได้เจอ ลุงมั่นกับ น้องจำปา วันนี้นะพี่ๆนะ ซึ่งพิกัดที่ผมมาเนี่ยเป็นพิกัดที่ น้องจำปากับชายกิจบอกว่าลุงจะมาที่นี่บ่อยๆนะ ชายกิจอยากจะมานะแต่กลัวทำใจไม่ได้ก็เลย ไม่ขอมานะ เดินไปเรื่อย ตอนนี้ผมเดินตามเส้นทางนะ มีเพียงเส้นทางเล็กๆนะ ที่ค่อนข้างจะเริ่มรกแล้วทุกคนแต่ไม่เป็นไร ยังพอเดินได้อยู่นะทุกคน ลุงมั่น น้องจำปา อยู่นี่ไหม เถาวัลย์เยอะมาก ยิ่งเดินรู้สึกว่ายิ่งรกทุกคนนะ ทางยิ่งรกเรื่อยๆนะ ส่วนไอ้หญิงสาวนั้นเนี่ย ชื่ออะไรผมก็ไม่รู้นะที่อ้างตัวเป็น เพื่อนน้องจำปาเนี่ย ผมไม่เจอแล้วนะ ไม้ไผ่มันล้มมาขวางแต่ยังพอเดินได้อยู่นะทุกคน นี่มันจะเป็นร่องห้วยนะพี่ๆ FC ร่องห้วยเก่าห้วยหนึ่งนะทุกคน เป็นร่องห้วยขนาดใหญ่นะทุกคนนะดูดิ ลงไปด้านล่างเนี้ย ใหญ่อยู่นะทุกคน ถ้าช่วงมีน้ำเนี่ย จะเห็นได้ชัดว่าน้ำน่าจะสวยงามน่าดูนะ แต่เนี่ยน้ำยังไม่มาทุกคนนะ ต้องรอฝนตกหนักๆก่อนนะ ช่วงน้ำป่าไหลหลากเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะ เสียงอะไรวะ ผมว่าผมกำลังหาดูร่องรอยโอ้ย เห็ดอะไรเนี่ย ใหญ่มากนะ เห็ดขี้ควายเหรอ ใหญ่มาก ลุงมั่นครับ น้องจำปา อยู่นี่ไหม รูอะไรวะ ลึกมากทุกคน ลึกมากทุกคน ไม่มีอะไรนะ ไปทุกคน ทางไปกันต่อ ไม่เจอแล้วนะขึ้นไปด้านบนกันทุกคน ผมเชื่อว่าต้องเจอตามั่นกับน้องจำปาแล้ว ครับไม่รู้ว่าที่ลุงมั่นอยู่เนี่ยทำไมมันดูรกจังนะยิ่งเดินยิ่งรกพี่ๆนะเส้นทางเนี่ยเหมือนกับ เป็นเพียง ร่องเล็กๆแล้วก็ป่าเนี่ยเริ่มจะปิดเส้นทางไปแล้วทุกคนนะ แต่ก็ยังพอไปได้อยู่นะพี่ๆนะสวยมากๆพี่ๆนะดูดิแดดออกดูแบบเขียวอร่ามเลยคนนั้นดิ สวยจริงๆนะ ไอ้เหี้ยใครวะ ใครครับ น้องจำปาเหรอ จำปาเหรอ ใช่ไหม ใช่จำปาไหม เฮ้ยทุกคนน้องจำปาผมจำได้ จำปามาทำอะไรที่เนี่ย จำปาเป็นอะไรร้องไห้ทำไม ฮะ เป็นอะไรร้องไห้ทำไม
ชายกิจไม่ไปไหน
แล้วพ่อจำปาลุงมั่นไปไหนอะ
พ่ออยู่ที่กระต๊อบ
พ่ออยู่ในกระต๊อบที่นี่เหรอ ข้างในนี่เหรอ แล้วทำไมมันนั่งร้องคนเดียวอย่างเงี้ย ฮะ
ไม่อยากให้พ่อเห็น
ผมขอไม่ถ่ายหน้าน้องนะมันเป็นการแบบน้องร้องไห้อยู่ทุกคนมันดูไม่ดีนะ
ไม่อยากให้พ่อเห็น
เป็นอะไรอะ ฮะทำไมมาอยู่อย่างนี้คนเดียวอะน้องจำปาอันตราย ฮะ เนี่ยพี่กำลังจะไปหาลุงมั่นกับน้องจำปาเนี่ย ทำไมมันร้องไห้อย่างเงี้ย
ไม่อยากให้พ่อเห็น
ไม่อยากให้พ่อเห็น ทำไมพ่อไม่ให้กำลังใจเราเหรอ
หนูกลัวพ่อเสียใจ
ถ้ามีอะไรพี่บอกว่าพี่อยากบอกว่าบอกครอบครัวดีกว่าบอกพ่อแม่เขาปลอบใจเราได้นะดีกว่ามาอยู่แบบนี้อันตรายมากเลยนะเนี่ย
พี่พ่อไม่ใช่แล้ว
เรื่องชายกิจใช่ไหม จำปาไม่ต้องกลัว ชายกิจ ไม่เปลี่ยนไป
ฟังเลย
เขาอาจจะหึงหรือว่างอนอยู่ก็ได้ แล้วนี่ข้างในเนี่ยไปไกลไหมจะถึงบ้านอ่ะ
ไม่ถึง
เดินไปข้างในนี้เหรอ
ใช่อยากให้พ่อ เราช่วยหน่อย ถอนคำสาปให้ข้าข้าอยากกลับไปอยู่กับชายกิจแล้ว
ได้เรื่องของคำสาปพี่ทำรับปากเลยพี่ทำไม่ได้เพราะว่าตอนเนี้ย เหมือนกับมีท่านฤาษี เข้าช่วยลุงรุ่นพี่อีกหนึ่งแรงในการถอนคำสาปและจะไม่มีการสูญเสีย นะเชื่อพี่ทำได้อยู่แล้วเรื่องของคำสาป น้องเป็นห่วงเรื่องถอนคำสาปทุกคน อยากให้ถอนคำสาปไวๆจะได้กลับมาอยู่ชายกิจน้องคิดถึงชายกิจมาก ไม่ต้องกลัวชายกิจไม่เปลี่ยนไปถ้าจำปา ไม่มีคนใหม่นะ
ชายกิจคิดว่าข้ามีคนไปไปแล้วก็ที่ทำข้า วันนี้ข้าไปคุยกับชายกิจที่ หมู่บ้านสองแยก
ไม่เป็นไรชายกิจไม่มีรับประกัน ชายกิจแค่กลัวน้องจำปาจะมีใหม่โดนหญิงสาวที่บอกว่าเป็นเพื่อนน้องจำปามาปั่นหัวรู้เปล่า
ข้าไม่มีเพื่อนที่อยู่รับแม่เลย
ใช่แต่คนนั้นมาปั่นหัวแต่ตอนนี้ทุกคนเริ่มกระจ่างแล้วเพราะว่าหญิงสาวคนนั้น เจอพี่เหมือนกันแต่พี่ก็ไม่เชื่อ มาบอกเหมือนกันเหมือนมองมันใช้กิจเลยแล้วรู้จักพวกพี่หมดเลยไม่รู้นางเป็นใครชื่อก็ไม่บอก
แต่ชายกิจเหลือเชื่อเลย
ไม่ต้องกลัวใช้กิจไม่เชื่อพี่คุยกับน้องแล้วไม่ต้องกลัวนะเชื่อพี่นะเรื่องนี้จะไม่มีสิ่งเกิดขึ้น พี่จะทำทุกอย่าง นะแล้วก็ตามล่าไอ้หญิงสาวคนนั้นด้วยมันเป็นใครมาจากไหน พี่บอกกับลุงมั่นมาแล้วจะให้ลุงมั่นจัดการ นะ พวกเราช่วยกันไม่ต้องกลัวจำปาไม่ต้องกลัวนะเชื่อพี่ ฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ยกลับกระต๊อบไหม
ข้าขอลุงเตือนของข้าก่อน
นะครับ มาปาก็กลัวเรื่องนะเรื่องเดิมๆทุกคนนะเรื่องชายกิจที่ จะ ไม่เชื่อว่าจำปา แบบยังไง พูดความจริงไปเรื่องทุกคนคงดูคลิปแล้วที่ชายกิจไปเจอน้องจำปานะ ก็คือทุกอย่างอ่ะมันไม่เรื่องจริงนะทุกคนนะไอ้สาวคนนั้นปั่นหัวน้องจำปาบอกไม่ใช่เพื่อนน้องจำปาเลยนะ น้องจำปาไม่เคยมีเพื่อนนะ
ชายกิจไม่ใช่ข้าหรอก
น้องจำปาไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัว ก็คือน้องเป็นห่วงน้องกลัวชายกิจจะ ไม่รักนะ ไม่ต้องกลัวจำปาเชื่อพี่เรื่องนี้ ยังไงชายกิจ ก็ เชื่อใจจำปาอยู่แล้วนะ ไม่ใช่เรื่องจริงพี่ก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะว่าเป็นเรื่องจริง ไอ้หญิงคนนั้นนะพวกพี่ตามล่าให้ได้เพื่อจะมาลงโทษนะที่มันพูดเรื่องแบบนี้ปั่นหัวคนอื่นให้ดูน้องจำปาดูแบบดูน้องจำปาผิดไปเลยทุกคนนะ จำปาอยู่นี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ดูข้างบนก่อนนะ จำปาบอกว่ายังไม่ขอกลับขอนั่งคนเดียวก่อนนะ ไม่อยากร้องไห้พ่อเห็นทุกคน ได้ยินไหมที่น้องพูดเมื่อกี้นะ น้องไม่อยากร้องไห้พ่อเห็นนะก็เลยนั่งอยู่คนเดียวก่อน โอ้โหนี่คือ จุดที่ลุงมั่นอยู่นี่นา นะ เป็นจุดที่ลุงมั่นอยู่นี่นา สวยมากทุกคน อากาศดีมาก ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากแล้วพี่ให้น้องจำปา นั่ง นะร้องไห้ไปก่อนนะ ลุงมั่นอยู่ไหน ทุกคนครับต้นไม้ใหญ่มาก ต้นไม้ใหญ่มากดูดิ ใหญ่มากนะ ลุงมั่น ลุงมั่นอยู่นี่ไหมครับ ออกไปหาจำปาหน่อย
อยู่ที่นี่
เอา จำปามาด้วยเหรอ จำปาพี่ขอเดินเข้ามาดูข้างในหน่อยสวยมากข้างในนี้สวยมาก ธรรมชาติสวยมากทุกคน
ที่นี่มามีคนมาตัดไม้
อ๋อเอามาทำที่พักนี้เหรอ
ใช่
โอ้จำปาไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องแล้วผมไม่อยากจะถ่ายหน้าจำปาเลยเพราะว่าน้องร้องไห้หน้าบวมมาเลยทุกคน นะหน้าบวมมากนะ เฮ้ย เรื่องนี้ผมก็เข้าใจนะจำปาก็กลัวชายกิจจะไม่เชื่อใจนะ แต่จำปาพี่บอกเลยว่าน้องไม่ต้องกลัว ชายกิจใจแน่วแน่นะ รักใครรักจริงนะไม่ต้องกลัวน้องผิดหวังแน่นอน ชายกิจอาจจะคิดมากเฉยๆนะ ลึกๆแล้วก็ตามล่าหญิงสาวคนนั้นอยู่นะ ตามล่าสาวคนนั้นที่พูดจาไม่ดีนะใส่ร้ายน้องจำปาทุกคนโอ้โหชั่วมาก จำปาร้องไม่ต้องร้อง น้องก็ร้องไห้เรื่อยๆทุกคนนะ พ่อไปไหนเนี่ยพาไปหาพ่อได้ไหม
เราพาไปหาของป่าแล้ว
อ๋อพ่อไปหาของป่าแล้ว จำปาจะ ไม่ต้องร้องแล้วโอ้โห อยู่คนเดียวด้วยนะ ข้างในสวยมากทุกคน โอ้ อากาศดีมากพี่ๆดอกไม้ก็สวยนะ อยากพาน้องออกมามากๆเลยนะพี่ๆอยากพาน้องออกมาเที่ยวที่นี่มากเลย สวยมาก อากาศสดชื่น 100% นะ ว้าว ผมชอบที่นี่มากทุกคนนะอากาศดีมากเลย สวยเขียวชอุ่มนะสดชื่นมาก ไม่แปลกใจทำไมลุงมั่นน้องจำปา มาอาศัยที่นี่ นะอุดมสมบูรณ์มากทุกคน ไป เดี๋ยวเราเอาไปคุยน้องจำปากันต่อทุกคนน้องยังเศร้าๆอยู่นะ ผมก็พยายามปลอบใจนะครับบอกไม่ต้องคิดมากน้องเขากลัวไง คิดมากกลัวชายกิจจะไม่เชื่อใจแล้วก็จะเลิกลาจริงๆตอนนี้น้องอยากให้เราอ่ะ พาคนมาล้างคำสาปซึ่งผมบอกไปแล้วว่า ผมจะอัปเดตอีกทีนึงนะมีฤาษีนะ เห็นชายกิจบอกว่าไปเจอฤาษีมาจะไปช่วยล้างคำสาป ชายกิจดีใจมากทุกคนนะน้องเล่าให้ผมฟัง เดี๋ยวผมจะไปอัปเดตอีกทีนึงนะ ฤาษี นะ ท่านหนึ่งจะช่วยล้างคำสาปกับลุงน้องผีวางแผนกันนะ ร่วมมือกันในการล้างคำสาปครั้งนี้ทุกคนก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับผมนะ จำปา น้องจำปาไม่ต้องกลัวนะ เรื่องนี้จะผ่านไปด้วยดีจำปาไม่ต้องกลัว นะเชื่อพี่นะ พี่ไม่แปลกใจทำไมน้องจำปากับลุงมั่นอยู่ที่นี่ได้ อากาศดีมากธรรมชาติสวยงามป่าอุดมสมบูรณ์นะ โห อยู่นี่ดีจริงๆทุกคนนะอยากมาอยู่มาก ไว้มีโอกาสพี่เข้ามาเที่ยวหาใหม่นะจำปา
ได้
เดี๋ยวพี่ทุกคนครับผมจะนั่งรอพ่อน้องกับน้องจำปาเนี่ย เรื่อยๆนะจนกว่าพ่อจะกลับมา แล้วผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่าที่นี่เป็นไงบ้างแล้วก็จะอัปเดตเรื่องท่านฤาษี ข่าวดีนะจำปานะท่านฤาษีจะช่วยแล้วนะ จะยื่นมือมาช่วยทำพิธีล้างคำสาปให้จำปากับชายกิจให้ได้นะ
เราขอบคุณเจ้ามากๆเลยนะสุดหล่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเต็มใจช่วยมากๆเลย นะ ก็ทุกคน น้องสะใภ้ผมนะผมก็ไม่ยอมให้ น้องสะใภ้ผมต้องเจอเรื่องแบบนี้แล้วนะจะไม่ทิ้งกันจะช่วยเหลือกันตลอดทุกคนนะ ที่นี่สวยมากทุกคนนะอยู่บนจุดสุดบนสูงของภูเขาแล้วก็เห็นภูเขาอีกด้านทุกคนใช่ไหมสวยมาก โอเคพี่ๆครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตดูเรื่อยๆวันนี้เจอน้องจำปาแล้วแต่ลุงมั่นไปหาของป่านะน้องจำปาบอกว่ารอพ่อที่นี่แหละ พ่อยังไม่กลับมา โอเครอที่นะ สวยงามมากที่นี่สวยงามมากทุกคนนะ